สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันดับแรกต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าจะมารีวิวอันนี้ใช่ไหม <laughs> เมื่อวานนี้ ก็คือเมื่อวานนี้ ยุ่งมาก แล้วก็เอาลูกนอนแล้วก็ขิดไปเลยจ้า หลับไปเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้มา เพราะว่าเรา กินยาไปคืนวันเสาร์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดู ข้อห้ามแล้วก็คำแนะนำก่อนนะคะ ก็คือ คนท้องนะคะ คนท้องแล้วก็ ให้ดูยาก่อน เนี่ยค่ะ มี 30 เม็ดนะคะ ราคา 6 ปอนด์นะคะเพื่อนๆ ยา ช่วยให้นอนหลับนะ เนี่ย เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้ อันนี้กินไปเม็ดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่มีกลิ่นแรงนะเพื่อนๆนะ แล้วก็คำเตือนของเขาก็คือคนท้องให้นมลูกแล้วก็ อายุต่ำกว่า 18 นะคะ ไม่ควรรับประทานนะคะ แล้วก็ ถ้ากินแล้วนะคะ side effect นะคะ ก็จะมีว่า ทำให้ง่วงนอนนะคะแล้วก็ ปวดท้องอาจจะมีปวดท้องได้นะคะ แล้วก็ ไม่ควรขับรถ แล้วก็ไม่ควร operate machine นะคะ เวลากินไปแล้วนะคะ ใช่ไหม อยากรู้หรือยัง กินแล้วมันเป็นยังไง ก็คือเวลากินก็คือกิน 1 เม็ดครั้งละ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ กินก่อนนอนเนี่ย 30-60 นาทีนะคะเพื่อนๆ แล้วคืนวันเสาร์นะคะ เราก็กินไปนะคะ กินไป 1 เม็ดตอน 5 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะเพื่อนๆ 1 เม็ดตอน 5 ทุ่ม แล้วก็ตอนรู้สึกว่าเราก็ง่วงตอน 5 ทุ่มครึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ควรกินยานี้นะคะ คู่กับแอลกอฮอล์นะคะ ก็ทำให้มีฤทธิ์แรงมากขึ้นนะคะ เรากินไป 1 เม็ดตอน 5 ทุ่ม แล้ว 5 ทุ่มครึ่งเราก็ง่วงนอนแล้วก็ไปนอนหลับ แล้วก็ตื่นมาอีกทีกี่โมงรู้ไหม ให้ทาย <laughs> ตื่นมาอีกที เช้าวันอาทิตย์ ตี 4:30เพื่อนๆ เพื่อ เธอไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยเหรอ ฉันต้องการให้เธอช่วยให้ฉันหลับยาวขึ้น ก็ ไม่ตื่นมาตี 4:30ก็คือตื่นเลย ตื่นเลย แล้วก็ไม่ได้กลับไปนอนเลย ก็คือส่วนตัวก็คือคิดว่ามันช่วยให้แบบ ร่างกายเรา relax แล้วก็หลับไป แต่ว่าไม่ได้ช่วยเรื่องนอนนานนะ <laughs> แต่หลับดีอยู่นะ จาก 5 ทุ่มครึ่งถึงตีหลับดีอยู่หลับแบบ ไม่ได้ตื่นอะหลับแบบสบายเลย นะเพื่อนๆนะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง นอนก็ลองไปเอามา ทานดูนะคะ ซื้อได้ที่ ร้าน Boots นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่เหลืออีก29เม็ดนะ ก็คงจะกินนะเพราะว่าเราทำกะกลางคืนอาจจะเช้าวันอังคารพุธพฤหัสอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้ตอนแรกเราก็กลัวว่าเอ๊ะหลับแล้วจะหลับยาวเดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุกจะไม่ตื่นหรือเปล่าอ๋อมันช่วยให้แบบว่า เราแบบ หลับ ง่ายขึ้นนะ คิดว่าอย่างเงี้ยแล้วแต่บางคนนะคะเพื่อนๆแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะก็ใช้ โอ้ยร่วงหมดวิจารณญาณนะคะแล้วก็การเก็บยานะคะก็เก็บ อุณหภูมิ ต่ำกว่า 25 องศานะคะแล้วก็ให้พ้นมือเด็กนะคะแล้วก็เก็บใน Original Package นะคะอย่าไปเอาออกแล้วก็ไปเก็บข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะส่วนผสมเขาเป็นรากไม้นะคะมันเป็นสมุนไพร เป็นรากไม้นะเท่าที่อ่านนะ เขาว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีแค่นี้ <laughs> มารีวิวนะคะยาที่กินไปนะคะ warning นะคะอย่ากินยานี้นะคะถ้าคุณกินยาอย่างอื่นด้วยนะคะ ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะสำหรับบางคนนะคะ ถ้าคุณง่วงนอนก็อย่าไปขับรถนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็วันนี้คลิปนี้สั้นๆนะคะขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะเดี๋ยววันนี้วันจันทร์แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้อากาศร้อนเป็น heat wave ที่อังกฤษนะคะเดี๋ยว จะทำสวนแป๊บหนึ่ง ย้ายต้นฟักทองแป๊บหนึ่ง มันอยู่ในกระถางนานแล้วสงสารมัน <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ